จะบอกให้
ดียังไงดียังไง
ดีหลายอย่าง
เออ
เลขในบัญชีสวยมากนะจะบอกให้เลขในบัญชีสวยแล้วก็ช่วยงานคนเยอะนะแต่งกันไปไม่เท่าไหร่ก็ได้รับเงินก้อน
สวยมาก อืม เงินก้อนเลย
ตอนแรกก่อนที่จะเป็นเงินก้อนก็จะเป็นเงินเดือนก่อนหกร้อยบาท
เงินเดือน โอ้ย
ใช่
เงินเดือนหกร้อยบาท
เงินเดือนหกร้อยบาทอยู่ได้แป๊บเดียวแหละรุ่นนี้อยู่ไม่นานหรอกไม่ทนเท่าไหร่เดี๋ยวก็จะเป็นเงินก้อนก็เป็นเงินฌาปนกิจเพราะช่วยงานเขาเยอะ
แสดงว่าได้รับเต็มๆเลยว่างั้น
เต็มเต็มเลย
ไม่ไหวไม่ไหว
ไหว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 อยู่พี่เพชรพี่เพชร
มาทำไม
มาที่อยากจะมาเป็นเมียพี่เพชร
จะมาเป็นเมียพี่ได้ยังไง
ทำไมทำไมจะเป็นไม่ได้
เรารักกันเหมือนพี่น้องไม่สามารถจะเปลี่ยนเป็นชู้สาวได้
โอ้ยไม่ ไม่อยากมีแล้วพี่น้องมีเป็นบ้านเป็นเมืองไปหมดอยากจะมีผัวเป็นตัวเป็นตนสักที
นู่น
พี่เพชรจ๋ายอมเถอะสงสารหนูเถอะหนูปูนนี้แล้วหากหนูผ่านช่วงเวลานี้ไปหนูก็จะไม่ได้อะไรแล้วนะ
นู่นทำไมไหวจริงๆนู่นชุดขาวนู่นนู่น
โอ้ อาหารหลักเลยเนี่ยก็จะปลุกให้ลุกขึ้นไปเองโอ้ยแกแกทำไมแล้ว
ก็บอกให้จับ
มัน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 มีตรงอื่นที่น่าจับกว่านี้
ตรงไหนอ่ะ
มันมีตรงอื่นไม่รู้นี่นี่นี่มองเตี้ยไปไหน
โอ้
นี่นี่นี่มอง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 นี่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 เอาเลยเลยเลยเอาเอาแบดูที่ลูกหน้าจับอะไรดูว่าแบแบดูที่ว่าตรงไหนหน้าจับลองจับที่ตรงไหนหน้าจับจับเลย
อื ม
จับเอวแล้วมันจะได้อะไรล่ะลูก จับเอวมันไม่มีความรู้สึกอะไรหรอก
ไม่เอาไม่ไหว
จับสิจับสิจับสิ
เอาเป็นว่ากูยอมแล้ว เอาไปถ้าทำขนาดนี้ก็มามามา
ไม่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 แล้วไม่เอาแล้วพอ
อะไรนะ
พอแล้วไม่เอาแล้ว
อ้าว
ตั้งใจมาแค่นี้
มาแค่นี้
ตั้งใจมาเลยนะตั้งใจมาทั้งหมดมาต้องการทำแค่นี้
ทำไมอารมณ์สั่งไวจังวะ
แหมนี่แหละคนวัยทองมันจะลงไปเรื่อยไปปวดเดี๋ยวไปเดี๋ยวกลับของอยู่แค่นี้
มาแค่นี้
มาแค่นี้วันนี้ตั้งใจแค่นี้แต่ถ้าพรุ่งนี้มีความตั้งใจอื่นอีกเดี๋ยวจะกลับมาใหม่วันนี้กลับก่อน
กลับไปเรื่องให้ดีๆนะว่าว่าไง
เออกลับก่อนนึกไม่ออกแล้วอัลไซเมอร์กินกลับก่อนแล้วกัน
เออ อะไรมันเป็นอะไรฮะ เนี่ยเดี๋ยวก่อนมันเป็นเรื่องอะไรมันก็เหมือนกัน
พบกับดวงแก้วลูกท่าเรือครับ
ไม่ใช่เรื่องนี้อะไรฮะ อะไรฮะ โอ้โหตัวเองเล่นไม่อายลูกอายเต้าเลย อะไรเนี่ย
พ่อ จานมาใจ พี่ เพชรทำไม ชอบมัว
เดี๋ยวใจฟังพี่ก่อน
นี่พี่กระถินก็วิ่งไปทั่ว ทำเหมือนกับบัวที่บานอย่าทำมาพูดปากพอย ทำมา สะคอยเอ่ยปากเกรงใจพี่เพชรเขาบ้าง อย่าทำเป็นกากา กัน
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
โดโดโด โด โดโด
โดแล้วโดแล้ว เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ตัดอะไรนะ
น้องแมวเริ่มกุ้มถูกรุกรัก โดยสองสาวบ้านพักคนชรา อะ หัวเราะอะไร
ทำไมอ่ะเราคุยกันเมื่อกี้สัญญากันแล้วว่าจะไม่พูดเรื่องแบบนี้เบลทำแบบนี้กับพี่ได้อย่างไร
หลักฐานมันฟ้องกันขนาดนี้
ชีวิตเบลก็พันทัวร์ไปถึงชาลาน้ำมันถึงใจกันเราเลยจะบอกให้
ใจ ใจเย็นใจเย็น หัวอกร้อนรุ่มถูกรุกรัก โดยสองสาวบ้านพักคนชรา อย่าพึ่งหุนหันสร้างปัญหา ฟังคำข้า เอ่ยขานโปรดฟังต้นเหตุก่อนนะไม่หล่อน
มานี่
มีเรื่องอะไร
งั้นตบหน้าก่อนแล้วกัน
ฟังพี่ก่อน
ตายแล้ว
เดี๋ยวถ้าหยุดนะจะตีด้วยขวดเหล้าเลย
แหมพี่ก็รู้ว่าเอวหนูมันไม่ค่อยดีแล้ว
ยก เดี๋ยวอะไรเนี่ย
ไปไหนเนี่ย
มันเกิดการเข้าใจผิดกันหมดแล้ว
เข้าใจเหรอเข้าใจผิดเหรอเข้าใจถูกเราเป็นแฟนกัน
เป็นแฟนอะไรเล่าพี่ไม่มีเมียกับเมียแก่นี่พี่ไม่เอา
เออไม่รู้เรื่องมึงก็ลองของแก่ๆมาดิมึงจะรู้ได้ยังไงว่าของแก่มันไม่ดีอ่ะ ไอ้นี่นี่พูดไม่รู้เรื่อง
ไม่ได้
ไปเลยนะอยู่อยู่
จะไปอยู่ที่ยังไงพี่จะไปอธิบายเขาฟัง
อธิบายอธิบายอะไรพี่เดี๋ยวเชื่อหนูเถอะ
เอาดูหลวงพ่อจะมาให้รางวัลนะ
เฮ้ย น้องพ่อขา